ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูศศิวรรณ สัตรัตน์นะคะ หรือคุณครูป้าสาวนะคะ ค่ะ สอนคณิตศาสตร์ระดับชั้นป.1 นะคะ ค่ะ ซึ่งคณิตศาสตร์เนี่ยที่คุณครูสอนมานะคะ ที่ผ่านมาคาบนี้ก็เป็นคาบที่ 7 แล้วนะคะ ค่ะ จำนวนนับ 1 ถึง 10 และก็ 0 นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 นะคะ ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนนับเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับนะคะ เท่ากันไหมนะคะ นักเรียนมาดูนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ นับดูสิลูก มีไก่กี่ตัว อ้าว 1 2 3 มีไก่ 3 ตัวนะคะ ทีนี้มานับทางด้านขวามือนะคะ ทางด้านขวามือ มีไข่กี่ฟองนะคะ นับดูสิคะลูก 1 2 3 นะคะ อันนี้เป็นการนับนะคะ หรือเราสามารถเปรียบเทียบโดยการโยงเส้นลากเส้นไปนะคะ ก็คือจากไก่ตัวที่ 1 ลากไปหาไข่ในฟองที่ 1 นะคะ ต่อไปไก่ในตัวที่ 2 ก็ลากไปยังไข่ฟองที่ 2 นะคะ ต่อไปไก่ตัวที่ 3 ก็ลากไปยังไข่ฟองที่ 3 นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีจำนวนเหลือไหมคะลูก ไม่เหลือนะคะ ก็แสดงว่าไก่ 3 ตัว แล้วก็มีไข่ 3 ฟอง เราสามารถตอบได้ว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากันคะลูก ค่ะนะคะ เท่ากันนะคะ หรือว่าเท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้น 3 เท่ากับ 3 นะคะ ค่ะ ทีนี้ลองมาดูในตัวอย่างต่อไปนะคะ ค่ะ นักเรียนมานับแมลงเต่าทองดูสิลูก 1 2 3 4 5 เราก็เขียนนะคะว่าแมลงเต่าทองเนี่ยมี 5 ตัว เราก็เขียนเลข 5 ไว้นะคะ ต่อไปมานับผึ้งสิลูก 1 2 3 4 5 6เราก็เขียนเลข6นะคะทีนี้มาดูสิลูก ว่า5กับ6เนี่ย นะคะถ้าเราโยงเส้นนะคะแมลงเต่าทองลากมาที่ผึ้งนะคะต่อไปตัวที่2ก็ลากมาผึ้งตัวที่2นะคะเต่าทองตัวที่3ก็ลากมายังผึ้งตัวที่3นะคะ ตัวที่4ก็ลากมายังผึ้งตัวที่4เต่าทองตัวที่5ก็ลากมายังผึ้งตัวที่5นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่า5ไม่เท่ากับ6นะคะก็คือ5ไม่เท่ากับ6นะคะค่ะทีนี้ มานับ ต่อไปอีกนะคะลูกมาดูนะคะนับดูสิคะลูก มีกี่ตัวคะ1 2 3 4 5 6 7มีเสือดาว7ตัวนะคะทีนี้มาดูสิลูกมีกี่ตัวคะ1 2 3 4 5 6 7นี่ก็มี7ตัวนะคะนี่ก็มี7ตัวเพราะฉะนั้น7เป็นยังไงกันคะก็คือ7เท่ากับ7นะคะค่ะอันนี้จำนวนเท่ากันเท่ากับเท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะค่ะต่อไปนะคะลูกเรามาเปรียบเทียบจำนวน นะคะการเปรียบเทียบจำนวนนับมากกว่า นะคะ น้อยกว่า หรือเท่ากับ นะคะ ค่ะทีนี้มานับลูกบอลดูสิคะลูกนับลูกบอล1 2 3 4มีลูกบอล4ลูกเราก็เขียน4เอาไว้นะคะต่อไป มานับ อีกด้านหนึ่งนะคะมีลูกเทนนิส1 2 3 4 5 6มีลูกเทนนิส6ลูกนะคะทีนี้4กับ6เป็นยังไงคะลูก เมื่อโยงเส้นแล้ว1ก็โยงมาที่1 2ก็โยงมาที่2 3ก็โยงมาที่3ลูกบอลลูกที่4ก็โยงมาลูกเทนนิสลูกที่4นะคะทีนี้เหลือลูกเทนนิสอีก2ลูกนะคะเพราะฉะนั้นลูกบอลมี4ลูกเทนนิสมี6นะคะเราก็เขียนได้ว่า6มากกว่า4นะคะ ค่ะ6มากกว่า4นะคะ หรือ4น้อยกว่า6นะคะก็คือเครื่องหมายมากกว่านะคะมากกว่าก็จะไปกินตัวที่มากนะคะลูก6มากกว่า4นะคะค่ะทีนี้ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะลูกมานับดูนะคะมีเท่าไหร่คะลูก1 2 3 4 5นะคะมีลูกข่าง5นะคะทีนี้มาดูรูปหน้ากากนะคะนับพร้อมกันสิคะลูก1 2 3 4มีหน้ากาก4เราก็เขียนเลข4นะคะลูกข่าง5เราก็เขียนเลข5เอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ4น้อยกว่า5นะคะหรือ5มากกว่า4นะคะเครื่องหมายมากกว่าจะหันไปกินตัวที่มากนะคะ นี้แบบนี้เราเรียกว่า5มากกว่า4นะคะหรือ4น้อยกว่า5นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียน หยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่1นะคะก็คือเล่มนี้นะคะลูกนี่คือหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ ค่ะเล่มนี้นะคะแล้วก็ให้นักเรียนเปิดนะคะเปิด หน้าที่9นะคะหน้าที่9นะคะ ค่ะก็คือหน้านี้นะคะลูกก็คือแบบฝึกหัดในหน้าที่9การเปรียบเทียบจำนวนนะคะให้นักเรียนเนี่ยโยงเส้น นะคะ โยงเส้นจับคู่รูป แล้วเติมคำว่าเท่ากันหรือไม่เท่ากัน นะคะนักเรียนมาดูในข้อที่1นะคะ มีลูกแอปเปิลกับลูก ชมพู่นะคะนักเรียนโยงเลยนะคะลูกเอานับพร้อมกันสิคะลูก1 2 3 4 5 6นะคะมี ส้ม6นะคะต่อไปมานับดูชมพู่นะคะลูก1 2 3 4 5 6นะคะ6ส้ม6ชมพู่ก็6เท่ากันไหมคะลูกค่ะ เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เขียนลงไปเลยว่าเท่ากันนะคะค่ะอันนี้แบบฝึกหัดในหน้าที่9นะคะลูกต่อไป นะคะ หน้าต่อไปนะคะ ค่ะก็คือในหน้าที่10นะคะในหน้าที่10เขาบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยม ที่ตรงกับรูปที่มีจำนวนมากกว่า นะคะค่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ข้อที่1นะคะมาดูนะคะ คัพเค้กนะคะนับด้านบนก่อนนะคะ1 2 3 4 5ด้านบนมี5นะคะเราก็เขียนไว้นะคะว่า5ด้านล่างนะคะนับพร้อมกันสิคะลูก1 2 3 4 5 6ข้างล่างมีเท่าไหร่คะ6นะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้นักเรียนกากบาทในช่องที่มากกว่า นะคะเราก็มากากบาทในช่องนี้นะคะลูกช่อง6นะคะกาถูกลงไปเลยนะคะค่ะหน้าที่10นะคะต่อไปอีกหนึ่งหน้านะคะลูก นะคะก็คือแบบฝึกหัดในหน้าที่ 11 นะคะเขาบอกว่า ให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนรูปที่กำหนด แล้วเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ในช่องว่างนะคะทีนี้มานับดูนะคะในข้อที่ 1 นับดูสิคะลูก 1 2 3 เท่าไหร่คะลูก 3 เราก็เขียน 3 นะคะต่อไปมาดูทางด้านขวามือนับดูสิคะลูก 1 2 3 นี่ก็ 3 เหมือนกันเราก็เขียน 3 เพราะฉะนั้น 3 กับ 3 เป็นยังไงคะเท่ากับนะคะก็เอาเครื่องหมายเท่ากับนี้มาใส่เลยนะคะค่ะทีนี้คุณครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 9 หน้าที่ 10 หน้าที่ 11 นะคะลูกทำเสร็จแล้วนะคะก็นำมาส่งคุณครูในวันจันทร์ที่ 28 นะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็ได้สอนเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ให้กับนักเรียนแล้วนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะค่ะ บ๊ายบาย